ครับวันนี้จะมาต่อกันการเคลื่อนที่แนวตรงนะครับ บทนำ part ที่สี่นะครับ วันนี้ผมก็จะมาขออธิบายเป็นกราฟเหมือนเดิมนะครับ ต่อจาก part ที่สามนะครับ ผมสมมุติให้รถคันหนึ่งนะครับ สีดำไปก่อนแล้วกัน รถคันหนึ่ง ถ้ารถคันนี้จอดอยู่เฉยๆนะครับ ไม่ขยับเหมือนเดิม เปลี่ยนเป็นสีแดง กราฟมันก็จะวิ่งไปอย่างนี้นะครับ เพราะมันจอดอยู่เฉยๆนะครับ จุดนี้เป็นศูนย์ ประมาณนี้ครับ แต่ถ้าเกิดผมบอกว่าให้รถนี้มันมีความเร็วคงที่นะครับ กราฟจะไปแบบนี้นะครับ ก็คือมีความเร็วคงที่ ตัวนี้นะครับ slope slope อันนี้นะครับ ก็คือ v นะครับ ก็คือจะเป็นความเร็วนะครับ วิธีการหา slope เดี๋ยวเดี๋ยวไปว่ากันต่อใน part ที่ห้านะครับ part เสริมนะครับ เอาเป็นว่าให้เรารู้ไว้ก่อนว่าถ้ารถจอดอยู่นิ่งๆ มันจะ มันจะขนานไปกับแกนแกนนอนก็คือขนานไปกับระยะทางที่เป็นศูนย์นะครับ ถ้ารถจอดนิ่งๆ ระยะทางเป็นศูนย์ แต่ถ้าเกิดรถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ มันก็จะมี slope นะครับ ซึ่งเป็นเส้นตรงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ารถคันนี้ไม่ได้วิ่งด้วยความเร็วคงที่นะครับ มันจะเป็นยังไง มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเพื่อน เพื่อนๆมันจะเป็นความโค้งแทน เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีดีกว่า จะได้ไม่งง ถ้าไปด้วยความเร็วไม่คงที่ มันจะเป็นโค้งลักษณะนี้นะครับ เพื่อนๆลองเขียนตามแล้วลองจดไว้นะครับ ก็คือสรุปกราฟ S กับ T ถ้าความเร็วคงที่ slope มันจะเป็นเส้นตรงนะครับ แต่ถ้าเกิด slope ไม่คงที่ แสดงว่ามันมีความเร่งมาเกี่ยวนะครับ มันก็จะโค้งประมาณนี้ ทีนี้เราไปต่อ ไปต่อกันที่กราฟ V กับ T นะครับ เดี๋ยวผมขอวาดใหม่เลยแล้วกัน เป็นแกนตั้งกับแกนนอนเหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆลองวาดตามดูนะครับ ผมให้แกนตั้งเป็น V เหมือนเดิม มีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาที แกนนอน เป็น t เวลาเหมือนเดิมนะครับ มีหน่วยเป็นวินาทีเหมือนเดิม โอเคครับ ถ้าความเร็วคงที่ เพื่อนๆคิดว่ากราฟมันจะเป็นยังไง ผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็นสีแดง ถ้าความเร็วคงที่กราฟมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ผมสมมติก็เหมือนรถคันหนึ่ง อ่าผมแทนเป็นตัวเลขแล้วกันนะครับ จะได้ดูง่ายๆ เป็นยี่สิบ ก็คือ ผมให้รถคันนี้ วิ่งด้วยความเร็วคงที่ ยี่สิบ เมตรต่อวินาที ถ้า เพื่อนๆสงสัยดูใน part ที่สามได้นะครับ คล้ายๆกัน มันก็จะ วิ่งด้วยความเร็วคงที่ไปอย่างนี้นะครับ ไม่เปลี่ยนแปลง อันนี้คือไม่มีความเร่งนะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตาม ที่มันมีความเร่งกราฟมันจะเป็นยังไง เปลี่ยนเป็นสีเขียว ถ้าสมมติรถคันนี้ วิ่งด้วย v เท่ากับ ยี่สิบ แต่พอผ่านไป ห้า วิ ผมให้มันวิ่ง v เท่ากับ สามสิบ หรือ สี่สิบ กราฟมันก็จะไปแบบนี้นะครับ กราฟมันก็จะมี slope นะครับ โอเค ทีนี้ เรารู้จักกราฟ เอส ที แล้วก็กราฟ วี ที แล้วนะครับ ทีนี้ผมจะเอามาเทียบกัน ขออนุญาตลบเลย เดี๋ยวผมจะวาดเทียบกันให้ดูนะครับ อันนี้เป็น S กับ T นะครับ ก็คือ ระยะทาง กับเวลา ถ้าระยะทางกับเวลาเคลื่อนที่ด้วย ความเร็วคงที่นะครับ พอเรามาแปลงเป็นกราฟ วี ที กราฟมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้คือกราฟ วี ที กลับไปกลับมาได้ทำกลับไปกลับมาได้นะครับ เพราะว่าพื้นที่ใต้กราฟ ตัวนี้ พื้นที่ใต้กราฟของ วี ที มันก็คือระยะทางนะครับ จากจาก part ที่สามนะครับ ส่วน slope ของตัวนี้ slope ของกราฟ เอส ที ก็คือ v นะครับ วิธีการหา slope เดี๋ยวผมจะต่อใน part ที่ห้านะครับ แต่อันนี้เขียนให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับว่ากราฟ เอส ที กับกราฟ วี ที มันสัมพันธ์กันแบบนี้นะครับ ถ้าเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ กราฟ วี ที มันก็จะไม่มี slope นะครับ คือไม่มีอัตราเร่งมาเกี่ยว โอเคนะครับ ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดมีความเร่งมาเกี่ยวล่ะ กราฟมันจะเป็นยังไง อ่ะ ถ้ามีความเร่งมาเกี่ยว ผมวาด ผมวาดใหม่นะครับ ขออนุญาตวาดใหม่ กรณีมีความเร่งมาเกี่ยว กราฟมันก็จะเป็น S ขอไม่เขียนหน่วยแล้วกันนะครับ จะได้ไปเร็วๆ ถ้ามีความเร่งมาเกี่ยว กราฟมันกราฟ เอส ที มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ซึ่งเราแปลงเป็นกราฟ วี ที ถ้าเกิดถ้าเกิดมีความเร่งมาเกี่ยว กราฟ เอส ที มันจะเป็นเส้นโค้งนะครับ ก็คือมันมันจะไม่เป็นเส้นตรงแล้วมันจะเป็นเส้นโค้ง ถามว่ากราฟ วี ที มันจะเป็นยังไง เพื่อนๆลองนึกดูนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับกราฟ วี ที มันก็จะมี slope แล้ว โอเคนะครับ ก็คือสรุปง่ายๆ ถ้ากราฟ เอส ที เป็นเส้นโค้ง แสดงว่ากราฟ วี ที จะมี slope ประมาณนี้ ทีนี้ถ้ากราฟ วี ที เรามาเรามาต่อเป็นกราฟ เอ ที ก็คือต่อเป็นกราฟความเร่ง มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะเขียนให้ดูนะครับ โอเค ทีนี้ผมจะเขียนสามกราฟ เทียบกันทีเดียวเลยนะครับ เอาทีละกราฟครับ กรณีมี อันนี้เป็นกรณีมีความเร่งแล้วนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มที่กราฟแรกก่อน กราฟ S กับ T ผมให้การเคลื่อนที่นี้มีความเร่งนะครับ เป็นรถเป็นอะไรก็ได้ที่มันเคลื่อนที่แบบมีความเร่งก็คือความเร็วไม่คงที่นะครับ กราฟ เอ ที มันจะโค้งอย่างนี้ ทีนี้พอเป็นกราฟ วี ที ถ้ามันเพื่อนๆสังเกตเลยถ้าเกิดมันโค้ง มันมีความโค้งแบบนี้ กราฟ วี ที มันก็จะมี slope แล้วนะครับ ถ้ามันถ้ากราฟ เอส ที เป็นเส้นตรง แสดงว่ากราฟ วี ที มันจะเป็น มันจะไม่มี slope นะครับ แต่ถ้ากราฟ เอส ที โค้ง กราฟ วี ที มันก็จะมี slope อ่ะ ทีนี้เรามาเหลืออีกกราฟหนึ่งกราฟสุดท้ายละ ก็คือกราฟ เอ ที ถ้าเกิดกราฟ วี ที มี slope กราฟ เอ ที มันก็จะมีลักษณะนี้นะครับ เป็นเส้นตรง สามารถทำกลับไปกลับมาได้นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ part ที่สี่ เดี๋ยว part ที่ห้าเราจะมาตะลุยโจทย์กัน ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ